ลงไปหันก็มีน้ำเนาะ ไปทางนี้ ไกลกว่า นี่เลยเครื่องของเฮา เก็บออกมาปะไว้นี่เนาะกำลังสิล้าง โอเค เตรียมพร้อมป่ะนี่ พร้อมแล้วเนาะนาราเนาะล้างแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้ พากันไปเจอกันที่ไฮ่น้องนารากันเลยเด้อทุกคน ใส่เกิบนาราเทกันนะ บัดเอ้ยว่าบ่มี บ่ใส่เลย
หมูกระทะ ลองซีมมาดูน้ำมันจางหรือมันเค็มละบ่วงเจ้าน่ะซีมแล้วนะ นี่กินแบบอ้ายนี่อ้ายเฮ็ดนี่สิเบิ่งนี่อาเจ๊งนี่เบิ่งเราเฮ็ดนี่ นี่นะ
ลองเฮ็ดให้นาราจะคำหนึ่งดู
<laughs>
แซ่บบ่ เป็นจังได แซ่บบ่
เราไปใส่ เออ
อ๋อ
เรา เก็บตัว โอ้ไม่เนาะเก็บไปเก็บไปอะสิรถนะ
เอา
ไม่ตัวอันค่อยเอาห้องอะ
คำใหญ่แท้
ตัวนั้นคาดแล้วมัน
คุ้มค่าไปมาแล้วเนาะนาราเนาะ คุ้มค่าบ่ คุ้มเนาะนี่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึกคุ้มค่า โอ้โหปติโท ปติโทเบิ่งหม้อกระทะเฮา
ดีแต่มันบ่กินยังพอกินมาละ
งัวทำงานแล้ว
อ๋อขี้งัวตรงคือขี้งัว ตัวนั้นตักเอาอยู่ก็ได้หม้อนะ เออ
เอาแล้ว
มันน่าจะเชื่อมาอยู่ป่าเนาะ
ปติโทไข่แต่มันบ่กินเนาะนาราเนาะ บ่สั่นหมดเลยซีนเฮา
ได้เนาะ ได้เนาะมันบอกกัดแสดงว่ามันหาเก่าลงล่าเลย คันเฮามาซ่านี่เรียบร้อยเลยดีแต่เฮามาไว
เกือบเลยซีนเฮา
ตอนล่ามาท่านอันตอนล่ายังเห็นน่ะมันกำลังอันเลียอยู่แม่นบ่
บ่
หรือว่ามันยืนเบิ่งมันยืนเบิ่งอยู่วะ
มันยืนบัง
เออไป
สุดยอดผู้ใดสิหิวมัน
เพิ่นติเพิ่น
ขี้งัว เดี๋ยวไปฟาร์มเอาเองอันนั้นน่ะ
เอาถุงอันนี้เด้ถุงมันเนี่ยมันโอ้มันย่องแล้วเด้ เฮ้ย
ฮะ
ถุงหม้อเนี่ย
ท่องหมอ ท่องหมอ โอ้โห มันคิดว่ามีเกลือดิ ป้าผักให้ท่งนึงเหรอได้หัน
พักอยู่เทิงพอดี
ผักซ่องท่งติ โอเค
ดีแต่อันเอาเครื่องลูกโป่งพัก
จับค่อยสิเตะ
ว้าย แซ่บเลยงานนี้ ไข่แต่ เฮามาหอดก้อนเนาะคันลีลากว่านี้นี่ ยานมันย้ำซีนเฮาอยู่
เรียบร้อยเลย บ่มีผ้าวะ คันมีผ้าเขาก็
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เจออุปสรรค งัวย่ำถุงยางเฮาไปแล้ว <laughs> เฮากะสิไปแล้วได้บัดนี้ ย่างสืบต่อไปที่ไฮ่นาลาเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้พากันไปเบิ่งบ้านเก่าเนาะ เบิ่งบ้านเก่าแล้ว แล้วมาฮอดพอดี เห็นงัว น้องงัวเนาะ งัวเยอะแยะมากมาย กำลังสิย่ำถุงยางเฮา พอดีมาเจอพอดีเนาะ ก็เลย หลังจากที่เคลียร์เครื่องของแล้วก็สิเดินทางต่อบัดนี้ หมูกระทะเฮาเกือบบ่ได้เกิดขึ้นเนาะนาลาเนาะ เกือบเลย เอื้อยฟ้าว่าคันถ้าเฮาโดนกว่าหั้นนี่มันน่าสิย่ำกินแหละ โตเจ้าเปหั้นนะ หมูกระทะเฮา มันน่าสิย่ำกินแซ่บแล้ว
เกือบให้เนาะเฮาเนาะ เกือบแบกมาเมื่อยแล้วละ เกือบแบกมาเมื่อยแล้วบ่ได้กิน
น้องนาลาเกือบได้ให้
มันก็มักได้ล่าได้ คันมันกินได้หั่น ข้าวสารมันก็กิน
พอฮอดนี้ปึ๊บ เป็นหัวบ่อนสุดท้ายแล้วที่เฮาสิข้ามเนาะ
จักก็มีหัวสองพันจัก
บ่ได้นับเลย
เจ็ดแปดแล้วเนาะ
จักหัวว่าซั่น น้องนาลาบอก น้องนาลาถามเนาะ บ่ได้นับเลย แต่ว่าฮู้แต่ว่าเป็นหัวอันสุดท้ายละ ใกล้สิฮอดไฮ่น้องนาลาแล้ว เตรียมตัวขึ้นภู ขึ้นภูแล้ว แล้วก็ฮอดไฮ่น้องเนาะ ขึ้นภูแล้วก็ลงภู ย่างซื่อไปก่อนค่อยฮอดบ่อนพักเซา แต่ว่าขึ้นภูนี้ฮอดสวนหมากเดือย
กินไปห้องไห้ค่อยกิน
จับไปเลย จับไปฮอดบ่อนมีเกลือ แล้วกิน ในกระเป๋าก็มีแต่อันน้ำตาลซื่อ เอาบ่ล่ะ
ไอ้เพิ่น
อู้ เป้าหมายเฮาไกลแล้วพี่น้อง นี่ ไกลแล้ว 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 น้องนาลาว่า ค่อยสิจับอันนี้ไปฮอดไฮ่แล้วค่อยสิกินว่าซั่น ตอนนี้ยังบ่มีเกลือ เนาะนาลาเนาะ
แซ่บ
แซ่บแซ่บว่าซั่น แต่ว่าคือสีส้มๆ นี่แหละ เพราะว่ายังบ่ทันสุกเลย
ข้อยเห็นเขาขายอยู่ติ๊กต็อกนะ ข้อยเสียไปถามเขาว่าหมดแล้ว
อ๋อ แพงได้ โลนึง 25,000 บ่ อันนี้นะ 25 หรือ 30 นี่แหละ
ข้อยบ่เห็นเขาขายอยู่ตลาดน่ะ
ขายบางมื้อ บางมื้อก็บ่ขาย เจ้าอยากได้เครื่องของแบบพวกนี้นะ หมากไม้สด ผักสด มาหยังหั้นน่ะ เจ้าต้องไปตลาดตอนเช้าๆ หั้นน่ะ 5-6 โมงเช้าหั้นน่ะ ที่เขาวางอยู่พื้นดินหั้นน่ะ ไปตอนนั้นกับช่วงตอนแลง ตอน 5-6 โมงแลง เพราะว่าส่วนหลายอยู่ตลาดเขาสิมาขายของแบบพวกของสดๆ แล้วก็หมดไวๆ แบบนี้แม่นช่วงตอนเช้ากับตอนแลงซื่อๆ แต่ว่าเป็นพวกขนมพวกผักแล้วเขาสิขายหมดมื้อหั้นนะ แต่เป็นประเภทนี้แล้วเขาสิขายแต่ตอนเช้ากับตอนแลง พูน ตูบไกลๆแล้วน้องนาลาหงใส่เมื่อกี้นี้เนาะ นาลาบอกว่า มักเดยนาลานี่แม่น ปลูกก่อนหมู่หมดแถวนี้เนาะก็เลยงาม คนที่ปลูกรุ่นก็สิเป็น ประมาณนี้เลยพี่น้อง ต้นบ่ค่อยงามเนาะ แต่ว่าของนาลาปลูกก่อน ก็เลยงาม ว้าว อันนี้ หัวผักบัวน้องนาลา ส่วนทางหน้านี่ก็เป็นสวนผักหอมเนาะ หมดว่านไม้หมดว่านไม้ก็คือบอนนี้เลยแหละพี่น้อง มันได้พ่อแม่น้อง นาลา ปลูกผักไว้ค่ายเนาะ นาลาไปหอดทันแล้ว พากันย่างขึ้นไปถึง ไปพักผ่อนอยู่ถึงก่อน พี่น้อง ผักหอมหมดเลยเด้อนี่ ผักหอมแล้วก็ผักกาด
ได้หลายต้นเติบด้วยนี่
ของ แม่น้องนาลาหมดเลย
ล่านี่ของเจ้า
โอ้ คัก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  นี่ ผักบัวก็มี มันแท้ได้แม่น้องนาลานี่ โอ้โห เบิ่ง ผักเป็นตาสะอ่อนเนาะแต่ว่ายามนี้เป็นยามฝน จะบ่ค่อยงามแต่ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว งามแล้วเนาะ โอ้โห อันนี้แม่นดอกหยังบ่าวเพิ่น ดอก
ดอกตะวัน
สีเหลืองๆนี่
ดอกแก่นตะวัน
ดอกแก่นตะวัน โอ้โห เบิ่งดูนี่
ของพี่แบงค์ฝากมาให้ปลูกมาให้ซิมมาให้กินก็เลยให้น้องนาล่ามาปลูก
ฝากมาให้
ก็เลยได้แนวน้องนาล่าบอกว่าสิเก็บไปปลูกอยู่บ้านนำมันเห็นมันงาม
ฝากมาให้ปลูกบ่ แล้วก็ได้ โหของนอนลาออกดอกแล้วเนาะ ดอกคล้ายๆกับดอกตะวันนั่นแหละ แม่นเลยแหละบ่แม่นขายเลยเนาะ อันนี้ก็แม่นแก่นตะวันเด้ เบิ่งผักกาดต้นนี้อู้ คือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องน้องฟาร์มเห็นผักกาดแล้วหิวเลย มักได้น้องฟาร์มมักผักกาดอันนี้ลวกแซ่บแซ่บมื้อนั้น มาสุดแล้วน้องอาเซ็งกับน้องนาลาลวกให้กิน เบิ่งผักกาดต้นนี้ พี่น้องเอ้ย หุยความว่าใหญ่ เริ่มเลย โอ้โหต้นเดียวอิ่มหมดครอบครัว นี่ อันนี้ก็ผักซี ป้าโถต้นนี้ นี่ มาหอดนี้เริ่มบ่เห็นตูบแล้วเนาะส้มคำน้อง นาลาบอกน้องนาลาว่า ตูบน้องนาลาบ่เห็นวิวแล้วว่าซั่นเพราะว่ามักเดย ปกหมดแต่ว่า มาบ่อนนี้ก็เห็นเนาะ มักทั่วนี้สุดนั้นที่น้องฟาร์มมา ห้าก็ขึ้นใบซ่องใบ เบิ่ง มาเทื่อนี้ แก่หมดเลย มักเดยเขาออกแล้ว โอ้โห มักเดยน้อยเนาะ เป็นมากไล่ขนาดเลย ได้ยินเสียงห้องผู้ได้เนาะห้องเมื่อกี้นี่ โอ้โห กำลัง <laughs> โอ้โคนเมื่อยเลย <laughs> กว่าสิหอด กำลังสีใจพักห้อมบ่นี่ เก็บเราใจแบบนี้เราเอาลงไปค่ายบ่ ไปมื้อนี้เลยบ่หรือว่า บ่แม่น มื้อนี้บ่ได้ไปบ่ โอ้ นี่เลย
มานั่งตรงนี้ไหม
ทิมไล่ขนาดเลยเนาะ โอ้โห เป็นจังไดอาเจ๊ง ถ้าเอื่อยนี่เมื่อยเลยเนาะ โคตรซาเลย <laughs> ย่างมาซาขนาดเลย พักผ่อนไปนำ
ก็คือ
ยังเบิ่งส้ม อันต้นอันนั้นอยู่
เดี๋ยวจะไปลงเล่าเอียว
บ่ท่ายับดอกเดียวไอ้ฟาร์มสิไปนั่งญี่ปุ่น สบายแล้วบัดนี้ นั่งอยู่นี่เย็นสบายแล้ว กำลังใจเนาะ เอาคนนี้นี่แม่นไพ่นั่นละ
แม่แม่นะ
อ๋อ เรามาเปนำบ่
เราอยู่ด้วยกันเรามา
เป
โอ้บักเพชรงามขนาดเลย
เข้าเรียนนั่นแหละ
เรามาเปหาเงินได้เนาะนี่ เปไปค่ายเองแล้วก็เอาเงินเองเลยเนาะ <laughs> คะแนนมีแห้งมาเปเนาะ
มาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วอาเจ๊ง เจอกันอีกแล้วเฮา
โอ้โหใส่เอ้ยฟาร์มเบิ่งเดี๋ยวดู ใจแล้ว ต้นบักใหญ่บักงามเนาะ
โอ้อาเจ๊งมาบ่ท่าเลย
เอ้ยฟาร์มย่างขึ้นเบิ่งเมื่อกี้คือว่าต้นน้อยๆนึงบัด
อาเจ๊งมาบ่ท่าเลยอาเจ๊งนี่
เก็บมา
บ่หิ้วของซอยเลย
ใหญ่ขนาดเบิ่งไหมนี่ นี่
เอาไว้เนาะ
นาลามาหดปึ๊บต้องเฮ็ดเวียกเลยเด้นี่ พักผ่อนพักผ่อนไปในตู้เลยเนาะเพราะว่าบ่ได้ย่างแล้วนั่ง ให้มือเฮ็ด <laughs> ย่างมาค่าเมื่อยแล้วให้มือเฮ็ดเวียกปานนี้ค่าพักผ่อน
โอ้จักสุดแล้วนี่เอาไปขายนี่ อันปลูกมานี่ขายหมดแล้วล่ะปลูกไม้นี่ จักเทื่อละ สามแล้วแต่ ตอนนั้น บัดนี้มักเดือยใหญ่แล้วเอาไปปลูกอยู่พุทธ
โอเค พี่น้องตอนนี้ กับน้องนาลาเนาะกำลังลงไปหาอยู่ห้วย เพราะว่าสิไปล้างผักล้างมีล้างเครื่องของมาสิเฮ็ดหมูกระทะกินแล้วเฮ็ดปั่นพ่อแม่น้องนาลากินเนาะเพราะว่า จักหน่อยพ่อแม่น้องนาลาสิกลับเฮือนละ โอ้เปลี่ยนเกิบบ่นี่ อู้หู โอ้เกิบอันนั้นบ่มีเบรกไดเกิบอันนั้นน่ะ
เฮ็ดเพิ่นบ่มีเชื้อเห็น
มันบ่มีอันกระดุมอยู่ลุ่มหั่นน่ะเนาะ บ่คือเกิบดำเฮา แต่ว่ามันกันน้ำได้ตัวนั้น คันน้ำบ่เลิกไล่นะ ลงไปหันก็มีน้ำเนาะ ไปทางนี้ ไกลกว่า นี่เลยที่จริงแม่น้ำไส้นี่แหละพี่น้องแต่ว่า อันนี้มันไล่น้ำทางมันบ่สะอาด แต่ว่าถ้า บ่มีน้ำแท้ๆเอ่ยฟาร์มก็คิดว่าสามารถใส่ได้อยู่นั่นน่ะละเนาะ
ใช่ใช่สะอาด
นี่ ไปล้างผักล้างมี เห็ดหมูกระทะ ถามนาลาว่ามีถ้วยบ่ นาลาว่าบ่เป็นหยังยืมของเขาก่อนจักหน่อยไปตูบนาลา กะย่างผ่านบ่อนนี้คือกันเนาะพี่น้อง ย่างผ่านนี้ไปแล้วก็ จังมาส่งคืน นี่บ่อนนาละ ล้างอยู่บ่อนนี้เลยติ มีท่อน้ำบ่ โอ้น้ำไหลเนาะ
เจ้าคิดว่าล้างน้ำนั่นเอง
<laughs> เออฟาร์มคิดว่าล้างอยู่อ่างเปื้อนๆหั่นซั่นดอก ความจริงมีน้ำไหลเนาะ นี่ อู้โคตรคักเลยเนาะ น้ำไหลมาตลอดแบบนี้นี่คักโอ้ อยู่นี่ก็มีซ่องหลังคาเฮือน นี่เลย เอานาลาตอนนั้นเอ้ยฟ้ามามีเฮือนอยู่นี่ละติ ยังบ่มีนะคือว่าน่ะ
บ่มี
บ่มีเนาะตอนนั้นเฮามาน่ะเห็นแต่
หลังนี้มันเฮือนของเขาเมียนี่ เอาเห็นไปฟังว่าไปเห็นเขาเตไปตลอดเห็นไหม
ฮู้ๆระวัง ตอนนั้นเอ้ยฟ้ามาเห็นแต่อัน นั้นนะอัน แม่อาเซ็ง ปลูกมักเด้ออยู่หันซื่อน่ะ มักแตงตัวนั้นแห้งหมดแล้วเนาะ เจ้าเฮ็ดหยังหั่น เฮ็ดอันใส่ท่อบ่ นี่เลยเครื่องของเฮาเก็บออกมาปะไว้นี่เนาะกำลังสิล้าง นี่มีผักบงอยู่นี่เนาะ ส่วนผักแพรวนี้สิเอาออกไว้บางเทื่อสิเก็บไว้ซั่วไก่ น้องนาลาก่อน อู้ มีคู่เด้อติ คนเอาหมดเลยอันตอนเขาบ่อยู่ <laughs> เขาบ่อยู่แม่นบ่นี่ เฮาคนมาไปแล้วจักหน่อยเฮามาแล้วเฮาค่อยเอามาฝากอีกเนาะ โอเค
เข้าไปพักไม้ไผ่เราดิ
เขาเมื่อละ นี่เลย ล้างผักเนาะผักหอมเครื่องหอมผักบงก็อยู่ลุ่มเห็ดก็อยู่ลุ่มเด้อพี่น้องแต่ว่าใส่คู่เราเห็นมีแต่กะหล่ำอยู่ถึงเนาะ แล้วก็กำลังสิซอยซีนแล้วก็ ปอกลูกซีนเนาะล้างลูกซีน น้องนาลากันนี่กำลังสิล้างเคียง ล้างแล้วแล้วก็พากันขึ้นเมื่อเนาะเมื่อไปกินอยู่ สวนมักเดยน้องนาลาเมื่อกี้พุ่นแหละ นี่ กำลังสิเฮ็ด โอเคเตรียมพร้อมป่ะนี่ พร้อมแล้วเนาะนาลาเนาะล้างแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้ พากันไปเจอกันที่ให้น้องนาลากันเลยเด้อทุกคนเดี๋ยวน้องฟาร์มสิหิ้วนำแล้วก็จับเอาอันนี้เนี่ย จัดไปพร้อมแล้ว
เอาเฮ็ดลง ผักบงเนาะนี่ บงกะหล่ำ
นารากำลังดาด หมูกระทะบนดอย นี่เลยไอเจ้งเคยกินบ่ไอเจ้ง เคยอยู่บ่
ก็บ่เป็นหรอก
เคยกินอยู่บ่อายเพิ่นมีแต่ยิ้มอย่างเดียว
พอก่อนเนาะ เราเว้าลาวบ่เป็น
<laughs> ยิ้มอย่างเดียว
น้อยเลย
เราลาวบ่เก่งเรามงมึงเด้
น้อย เราบ่เคยดิ
บ่เป็นแต่ว่าเพิ่นอายยิ้มอย่างเดียว
อยู่แถวนี้มีต้นกล้วยอยู่ใกล้ๆป่ะ
มันดีมัน
บ่มีน้ำมันโอเคเอาอันนั้นทู่ๆใส่ก็ได้อยู่
นี่นะ
แม่นละ น้องนาราบอกว่าบ่มีน้ำมันเลย
กูเลย แต่จ่าจะมาจ่อยคุ้ง
โอ้ยบ่ได้ดอกละเอาปิ้งไปรถปิ้งไปเลย
ใส่เกิบนาราเทกันนะ บัดเอิญว่าบ่มี บ่ใส่เลย
หมูกระทะ
เด้ไล่โพดตัวนี้นำออกละฝากนี่
อย่าเฝ้าใส่หลายอันนะหันน้ำล้น
เจ้าเป็นคนใส่เอง
พอแล้วใส่แต่พักก่อน จะไปต้องฟืนหลายเด้อ
อันนั้นบ่ต้อง
คว่ำเลย
ตรงแต่ตัวน้อยสิ ตักเขาเรียกว่า
คว่ำแล้วแล้วล่ะ
ตักน้ำมันออกแล้วน้ำมันออกขึ้นนี่หมดเลย ตักพี่
คือบ่ยกไปไว้ใกล้ๆเลยหม้อ ยกไปไว้ข้างๆอัน น้องล่าเนี่ย
อันนี้ก็ได้แหละ
ได้แล้ว
ไม่ต้องได้ละใช้สีนั้น มันคือติด
ติดแท้มันบ่มี
บ่มีน้ำมัน
น้ำมันเด้
บ่มีน้ำมันหมู
เมื่อกี้เราบ่เอาน้ำมันมา โห้ยซะแล้วก่อนเนาะ น้ำมันที่เราเฮ็ดกินหั่นน่ะ
อืม
เอามาใส่หมูแล้วเรามา จวดจวดก่อนหั่นน่ะ
เริ่มอันนั้นละ
ลองซีมมาดูน้ำมันจางหรือมันเค็มละบ่วงเจ้าน่ะซีมแล้วน่ะ เกลือก็มีได้เกลือย้อนเด้ พอดีปะพอดีเนาะ เขานอนสองถุงพอดี
รู้สึกว่าไฟบ่ฮ้อนละ หมูกระทะที่แซ่บที่สุด ก็คือหมูกระทะอันนี้แล้ว
ต้องได้เติมทั้งมือเลยแข่ง
ใส่ถุงมือ
อยู่เท่าที่เราไปเดิน ว่าหนอไปเอาเนาะ
ใส่มีเนาะ
อันนั้นเขาไปกินเสือข้าวอย่างที่ คือซีนตัวนี้น่ะ
อันนั้นซีนงัวได้อันนี้ซีนหมูได้ คนละซีนได้นั่นละเอาดีๆได้
น่าจะหอม
คีบแล้ว คนแค้นให้หมดเลย โอ้คือห้อมแต่ซีนนี่นาราบอก นาราบอกโอ้คือห้อมแต่ซีน มันอันเต่านั่งบ่พบคนเนาะพี่น้องก็เลยปิ้งใส่จานแล้วก็ปั่นกันกิน
น้องอาเจงคือแม่เนาะล่ะเนาะ หน้าตาคือแม่ยิ้มคือกันเลย ไปทางแม่พุทธ
บัดบ่ลุกแล้วบ่ลุกบัดลุกแล้ว เอาถ้วยมาตักอันนี้ไอ้ฟาร์มคือว่าสุกแล้วไอ้ฟาร์ม ผักนี่นะเนาะนานาเนาะ
คนเบิ่งเอา
บ่ล้มดอก บ่ล้มดอกไอ้เบิ่งอยู่
ไอ้เพิ่นเบิ่งได้ส้มค่อยคาดบ่จัก
โอ้คันจะกินหมกเพชรก็ยื้อไปเอาอยู่หั่นเลยเนาะ ไกลๆเลย <laughs>
ใกล้สิได้ที่แล้ว จานมาละตอนนี้
ว่าสิพากันมาตั้งแต่โดดละรอบนั้นละบ่ได้มารอบน่ะ หาโอกาสมาบ่ได้ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตอนรอบนี้ มาแล้วมาแล้ว นี่กินแบบอ้ายนี่อ้ายเฮ็ดให้เบิ่งนี่อาเจ๊งนี่เบิ่งเราเฮ็ดนี่
ใส่
เนื้อ
ลองเฮ็ดคือนาลาจากคำหนึงดู
<laughs>
หรือว่าเราบ่อยากแบบนี้เราก็จำเลยนี่เราเอามาจำนี้เราก็กินเลย แต่ว่าลองพันเบิ่งดู
อาว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มต่างหากล่ะมันยุ่งยากเอ้ยเลยบ่เฮ็ด เอาแบบนี้ล่ะ
มาเด้อพี่น้อง หมูกระทะที่แซ่บที่สุด
เป็นตัวนี้เขาไว้ทิ้งเนาะ
เออทอกเลยก็ได้มันแห้ง
ชื่อพาราตา
แซ่บจนละลายเย็บตีน
เอาไว้ถ้ากระตับหน้า
โอเค แซ่บบ่ เป็นจังได แซ่บบ่
เราไปใส่
เอ็นโมมา
เออ
อ๋อ
มาเลยแม่เอิ้นเรามาเลย
เราเอิ้นอันคนอยู่หั่นบ่ เขาเจะอยู่ลุ่มหั่นบ่
มากินน้ำกันมันเฮากินบ่หมดดอกมันหลายอยู่
โอเค ของกินแซ่บเอิ้นคนมากินหลายๆ กินนำกันจึงแซ่บ แห้งแซ่บขึ้นไป เบิ่งน้องนาราคือโจร
กำลังกินแซ่บๆแล้วคิดออกว่ามีผู้หนึ่งอยู่ห่างกันว่าเมื่อกี้นี่ ก็เลยมากินน้ำกัน
นี่ นารากินแซ่บขนาดเลย ผลเต้นแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆมานี่
หมูกระทะที่แซ่บที่สุดแหละเนาะนาราเนาะพบมาความบ่ไก่
ถูกใจอาเจ้งนะมื้อนี้
จากหลักทางเฮาเอามาความบ่ไก่เนาะ แต่ว่าแซ่บ
ถูกใจอาเจ้งกินหลายๆได้ออาเจ้ง กินกำลังแซ่บๆ
เอา
ไม้ตัวนั้นเก็บไปเก็บไปอะสิรุดนะเนี่ย ไม้ตัวอันค่อยเอาห้องอะนะ
คำใหญ่แท้
ตัวนั้นคาดแล้วมันง่ายแล้วล่ะ
กูก็
คุ้มค่าไปมาแล้วนอนนาราเนาะ
กินแล้วกินหลายๆแล้วนะ
คุ้มค่าบ่
โอ้ยอิ่มแล้วนี่
คุ้มเนาะ นี่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึกคุ้มค่า
กินหลาย
กับการแบกมาเปมา นี่หมอนี่ให้นาราจองหมอนี่ นาราจองเลยนารา <laughs> ยิ้มเปื่อยๆแล้วบอกนาราจองแล้วยิ้มเปื่อยๆแล้ว